สุกแล้วหนึ่งตัวนะจ๊ะ
สตออีสาน
สตออีสานนะคะ อยู่หลังรถนะจ้า บรรยากาศ ภาพเลยจ้าเพราะว่าเอาที่สะดวก ที่เขามี
ทีนี้บาร์บีคิว
Yeah ป้วนอ่ะเราให้หมูเราเบิ่ง
สวัสดีจ้าพี่ๆเพื่อนๆที่รับชมอยู่ทางบ้านเนาะจ้าหวังว่าทุกคนคงจะสบายดีเนาะจ้ามื้อนี้มิวกับญาติๆก็พากันมาปิกนิกอยู่เขื่อนลำปาวกัน เขื่อนลำปาวห่างจากบ้านมิวประมาณสิบนาที ช่วงนี้อากาศก็ร้อนๆเนาะจ้าทางภาคอีสานบ้านเฮานี่วู้ยแดดร้อนระอุบักคักเลยจ้าพวกมิวก็เลยชวนกันมาปิกนิกเนาะจ้าอยู่ข้างเขื่อนลำปาวจั่งซี้เลยจ้าพากันห่อข้าวห่อน้ำเอาของมาเฮ็ดส้มตำกินเนาะจ้าเนาะ พวกมิวกับญาติๆก็เพิ่งจะพากันมาฮอดก็พากันกางเต็นท์เพื่อจะให้เป็นฮ่มญาติญาติก็พากันซอยกันคนละไม้ละมือเพื่อจะเตรียมของเพื่อจะดังไฟย่างปลา
ทางนี้ก็เป็นอายะเนาะจ้า อายะก็คือลูกชายหล้าของป้านั่นเอง
เรากำลังจะก่อไฟนะคะตอนนี้ ปิ้งปลา ปลาอยู่ใส่เหรอฮึโดดลงน้ำเลยปลา ปลาร้อนอยู่นะจ้า เจ๊เพชรได้ยังนี่ จะฝานมะละกอนะจ๊ะส้มตำในวุ่น
นี่สตอ
เออสตอ
สตออีสาน
สตออีสานนะคะเออนี่ของแซ่บ เจ๊เพชรที่เฝ้าฟานเด้อ คนนั่งทากินก็ทากินอยู่ตอนนี้
ส่วนวิวข้างหลังนี่จ้าก็สิเป็นวิวของเขื่อนลำปาวเนาะจ้า เวลาฤดูแล้งพวกมิวก็สิมางมบักหอยอยู่เขื่อนลำปาวเนาะจ้ามาหางมบักหอยเล็บม้าเนาะจ้าพี่ๆเพื่อนๆพากันรู้จักบ่น้อจ้าบักหอยเล็บม้า ส่วนซีลินกับป้าก็พากันนั่งเซาห่มอยู่จ้าตอนนี้พากันเหงื่อไหลไคลย้อยแล้วทางนี้ขณะนี้ก็ได้เวลาประมาณบ่ายสามครึ่งเนาะจ้าแดดก็ยังบ่ทันได้ลงอยู่รู้สึกว่าภาคอีสานปีนี้สิร้อนกว่าซุปีเนาะจ้าทางอื่นเป็นจั่งใดแน่น้อ
ซีลินก็กินโคแก้ฮ้อนไปก่อน เดี๋ยวจะพามาเบิ่งป่า อ้าว เอามาแล้วเหรอ ป่าอยู่เสา
ต้นไม้เห็นไหมน่ะ
นี่ป่าเฮาว่าแม่นตายแล้วบ่บูซื้อมาสดๆว่าหั่น นี่โอ้ตายพอดีบ่ต้องขายยาก <laughs> นี่อู้บรรยากาศดีๆเด้อจ้าทางเขื่อนลำปาวกาฬสินธุ์นะคะนี่ ก่อไฟเสร็จแล้ว อายาไปยังนั่น อีกหนึ่งคนไปโตนน้ำแล้วนะคะ
กูก็จะไปก็ได้
<laughs>
ไม่ไหวแล้ว
ไหวบ่ไหวแล้วบ่ไอ้วุฒ
ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำแล้ว
ไปเฮา
ไปลงน้ำแล้ว
ตนจุดเลยบ่ไหวแล้ว
เออปลาไม่ใหญ่ก็เอาเกลือปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ได้
แม่นอยู่ เฮาก็สิเฮ็ดแบบว่า ตามสภาพเลยจ้าเพราะว่าเอาที่สะดวก ที่เฮามี นี่แหละจะขนอีหยังมาแน่แตงโมก็มีนะจ๊ะ แตงโม ไม่หยัง
มีกุ้งมี
บักนาว มีกุ้งพร้อมเด้นี่กุ้งกุ้งฝอย ขัวแล้วบอกแล้วเกือบแม่นบ่เอาเกลือมาเด้อนี่
อ้ายเอามาอยู่ดิ
เอามาอยู่บ่
แต่ว่าก็เอามา
เนี่ยหน่อยๆนึงบ่พอดอก นี่
พูดได้ป่ะ
ซิลินไปตามเบิ่งงัวเด้อจ้าบ่เห็น เดี๋ยวช่วงเย็นๆเฮาก็ไปเบิ่งใหม่เนาะ
ตอนเย็นเดี๋ยวมัน
เออตอนเย็นๆช่วงนี้มันก็แดดๆอยู่ เออ
เอาหอยเล็บมาบ่มี
หอยเล็บมามีบ่ ต้องมีอีก
ลึกเด้นี่เด็กเขายังเก็บอยู่ขอบๆทั้ง
เออเดี๋ยวเฮาค่อยเก็บเป็นทาทาไป
เหมือนแรงจังเลย
ใช่ นี่
บ่
ไม่ได้สุด ไม่ได้น้ำบ่
หันมาทางนี้ซีรินกะฮ้อนจนว่าเหงื่อไหลอาบหน้าเนาะจ้า เลาบอกว่าบ่เคยเห็นหม้องใดที่จะฮ้อนได้ขนาดนี้ ขนาดนั่งอยู่ซื่อๆเหงื่อก็ไหลอาบหน้าอยู่ว่าซั่นจ้าหมิวก็เลยหยิบผ้าเช็ดโตมาเช็ดให้เพิ่นเนาะจ้าเนาะป้าทิโทมาฮ้อนคักแท้ ตอนนี้ทุกคนกำลังสิซอยกันย่างปลาเนาะจ้า ป้าก็อยากซอยนำหลานก็อยากซอยคือกันเนาะจ้า
ลืมเอาเหล็กปิ้งมาเอาแต่เต่ามากับถ่าน <laughs> มีทุกอย่างยกยกเว้นเหล็กย่างนะคะ มีทุกอย่างยกเว้นเหล็กย่างนี่ ป่านิ้นของเฮา ตัวมันเลอะเลย เย็นไหม อายาเย็นบ่ มีหอยบ่ บักหอยยัง บักหอยจูบ บักหอยจูบ ตอนนี้กำลังสิเตรียมตัว พากันสิย่างปลา ก็สิได้กินสองชั่วโมงผ่านไปนะคะ <laughs>
ใช่แล้วนี่ ลองตรงนี้ผ่าน
นี่ ป่าดินี่ แบบนี้เลยจ้า
อย่าพึ่งเด้อกา
<laughs> ยายทม
ถ่ายเอา
<laughs> อืม นี่พอครัวของเฮาแซ่บบ่แซ่บก็ต้องแซ่บ แซ่บบ่แซ่บบ่กิน
นี่คือจะอัน
หันมาทางนี้เจ๊เพชรนะคะ
ตามน้ำจิ้ม
ป๊า ด กับวิวงามๆนี่แม่มาคักแท้นี่
น้ำบ่
เออ วิวดีมากเลย
แต่ยังมาเลี้ยงยังจะดีได้อยู่
อืม ย่าเพชรคักหลายเด้อ
เดินเนาะ
แซ่บท้อง เอาห้าว อยู่หลังรถเด้อจ้า บรรยากาศเขื่อนลำปาว พุ่นนะ เออ ทางนั้นมีคนไปลอยกินอีหยังสักอย่างแล้วทางนั้น
ของหลวงไหน
เฮ้ย ทำอะไรวะ สุนา
อย่าพ่อเราสิเอาน้ำน้อยถ้าล้างมือ มันก็ลูกเด้อคอยสั้นลง เอามีดซักซักลงซะก่อนเด้อหมองนี่ จังเอาน้ำ
กูจะไปปิ้งก่อนนะ
เอาอะไรไปปิ้งบ่ ดูนี่
ปลา
เสียง
จางก็หมองมากเลย
อ๋อกูได้เอาเหล็กมาบ่ โอ้ยางดีเลยกู
พ่อย่านั่นเอาต้านั่น ไอ้นี่มา
มาจะจับ
เขาไปเฮ็ดที่กันบ่มั้ย
เราให้หมูแล้วเบิ่ง สุกแล้วหนึ่งตัวนะจ๊ะตอนนี้
เอาถาดมาอย่างเดียวนี่บ่
เออ บอกตำบักหุ่งก็ชิแล้วแล้วด้วยจ้าบัดนี้
ตำบักหุ่ง
ส้มตำโดยเจ๊เพชรนะคะเบยส่งตรงจากกรุงเทพ นี่ เอ
เพื่อน
อ นี่น้ำจิ้มเฮา อู้น่าอร่อยจังเลยเนาะสีสันเป็นแต่แซ่บเนาะ
ใส่ถั่วตัด
อืม
กินซ้ำนั้น
พูดนะป่าเฮา
สีมันกระโดด
บีแตกแล้วรุ่นนี้ ไหนฮะ
อืมบ่มีน้ำตาลบ่
แซ่บไหม ไม่ต้องใส่น้ำตาลมันใส่น้ำตาลมันไม่แซ่บ แซ่บเออ เออ หอมป่าแล้วทางมัน สองคนนั้นทำอะไร สองคนกุ้มป่า เปิดโซดาไป ได้อีหยังแน่นี่ขวดกลมๆนี่ ขวดยังนี่ขวดกลมๆขวดโซดา
โทษนะ
ปาดห่อมาพร้อมเด้อนี่ โซดาของเรา
ผิวเห็น
ห่อนบ่ยาย ร้อนนะ
จ้าร้อน
อืมร้อน
แต่บรรยากาศดีนะซิลินก็ร้อน
พุ่นนะซิลินก็ร้อน <laughs>
เดี๋ยวลงอาบน้ำเด้อ
เองว่าผมว่าไหลดิ
ร้อน
บอกเราอาบน้ำเนี่ยไปลงอาบน้ำพุ่น
น้ำนะ
ไปโดดน้ำมาสัน กับฮันเตอร์นะ นี่ ได้ยังแน่นี่ มีแคบหมู
โอ้จะอาบน้ำแล้ววะ
แคบหมูกับมีพร้อมขนม โคกก็เอามาตั้งสี่ขวดพุ่นเด้อ
บ้าง เลยสี่ขวด บ้านน้องเลย
ปั๊บสี่ขวบปั๊บ
นี่
ขนมจีนด้วย
ขวด ปั๊บโดนสี่ขวด
ขนมจีนไหนยาย
มะม่วงด้วย
ของไหวขึ้นเหมือนวะ
ไหนอาหารเรา นี่ เสบียงพร้อมนะจ้า ขาดอย่างเดียว
ต้องอะไร
เล็กย่างปลาก็ความอร่อย บักม่วงยังนี่
ม่วงมัน
บักม่วงมัน
กรอบอร่อยนะ
บักม่วงมันบานเฮานี่แหละจ้ะเอาขึ้นมาโซ่ดูลูกหนึ่ง นี่ ลูกมาเลอเลยจ้า โอเคพูดน่ะ ป้าซื้อมาได้ใส่นี่ ซื้อมาได้ใส่ <laughs> ลักเอา
เอามา เอามาจากบ้านตายาว
เออบ้านตายาว
เอ้า
เนี่ย
คือว่าจังสันลักเอาว่าสัน
มาจาก มาจากบ้านตายาวนะ เยอะเลย้
โอ นี่
ถ้าอยู่บักม่วงมันเลยล่างไว้แล้ว
เออไม่เป็นไร บักหอยจูบ ไปงุ่มมาว่างันเด้อจ้านี่ ก็บักหอยอย่างนี้บ้านเฮาเอิ้นว่าหอยลาย เออ หอยจูบกับหอยลาย พุ่นละมาจากพุ่นละ <laughs> อันนี้คือคนงมเด้อจ้านี่ เป็นยังไงบ้างนักประดาน้ำ <laughs> ตายแล้ว
เปียก
บอกไว้ เธอหิวใช่ไหม อืม ตามด้วยแตงโม เย็นๆ นี่ขึ้นมาแล้วไอ้วุฒ เจเพชร คนกินอยู่นี่นะจ๊ะ คนเก็บอยู่นั่น <laughs> คนกินอยู่นี่นะจ๊ะ คนเก็บอยู่นี่จ้ะ
กินแล้วเก็บได้
เออ เอาละจ้าพี่ๆ มื้อนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้ว ตอนนี้ก็เวลาห้าโมงแลงแล้ว มิวกับญาติๆก็ขอตัวกลับบ้านก่อนนะจ้า เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ